ว้ายเลิศ ทำไมต้องกินเรียบร้อยด้วยอะคะอืมอืมอืม อืม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง I GO ON เช่นเคย พบกับพิมเหมือนเดิม วันนี้กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่กรุงเทพนะคะก็สวนลุมนั่นเองสวนลุม วันนี้ก็มานัดเจอเพื่อนคนดีคนเดิมนะคะ แขกรับเชิญของเราหมูฟูคนเดิม เราสองคนจะพาไปกินที่ถนนเยาวราช ในช่วงตอนเย็นจนถึงตอนกลางคืนวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศเยาวราชช่วงเอ่อช่วงนี้ตอนนี้คือปลายเดือนตุลาและก็คือเหมือนคลายล็อกดาวน์อะไรทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปหาหมูฟูกันนางรออยู่ที่รถไม่ได้เจอนางนานมากแล้วนะคะ ในคลิปของเราก็เดี๋ยววันนี้จะได้พบกับหมูฟูคนเดิมแล้วปะอุ้ย ทำไมผอมลงอะคะ สวัสดีค่ะยาย่า
ใครอ่ะ
<laughs> หรือว่าเป็นลิซ่า
อ๋อชื่อลิซ่าเองค่ะ
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิซ่าแบ็คเพลงค่ะ
เมื่อกี้ไปทำอะไรมาคะ
เอาออกกำลังกายมา
อุ๊ย ไปวิ่งออกกำลังกายค่ะ
ไปออกกำลังกายมาค่ะ
แล้วแล้วหลังจากนี้เราจะไปทำอะไรคะ
แดกอาหารคลีนค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยไม่เอาใหม่ทานอาหารคลีนค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่
ไม่
เยาวราชค่ะ
ไม่อยากเจอ
อ่าถึงแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเรากันอยู่กันที่เยาวราชแล้ว
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
เมื่อกี้ขับรถผ่านมาคนเยอะคึกคักเลย โอเค เดี๋ยวเราพาพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกัน
ไปค่ะ
ไปค่ะ นี่ทุกคนคนเยอะมาก วันนี้คือวันเสาร์ตอนเย็นนะคะ ทุกคนก็แบบออกมารับประทานอาหารกันอย่างคึกคัก วันนี้วันที่เอ่อยี่สิบสามตุลาอ๋อเพราะมันเป็นวันหยุดยาวด้วยใช่ไหมเออ นี่บรรยากาศก็คือแบบคึกคักรถเยอะรถติดมากเลยทุกคน ร้านทุกร้านก็คือเปิดนั่งกินได้แล้วนะคะ อันนี้เรากำลังเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าพี่หมูฟูจะพาเราไปกิน ร้านที่เป็นแบบ
กระทะร้อน
กระทะร้อนก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน เราจะไปกินร้านนี้เป็นร้านแรกนะคะ ร้านครัวพรละไม
อ่าทางนี้เลยครับ
อ่า
เดี๋ยวแจ้งชื่อเขาแล้วเดี๋ยวสั่งอาหารด้านในเลยนะ
แจ้งใครอ่ะ
ใช้คนละครึ่งได้
ใช้คนละครึ่งได้เอ้ยใช้คนละครึ่งได้นะคะเพื่อนๆ
พี่นายครับพี่ครับ
โอ้ยคนเยอะมากเลย อันนี้คือร้านครัวพรละไมอย่างเดียวเลย กระทะร้อน นี่นะคะ ก็คือนั่งตามทางเลย เขาก็จะพาเรามานั่ง ว้ายเลิศ เลิศจ้า มาถึงร้านแรกค่ะ ชื่อร้านว่าอะไรคะ
พอละไหมค่ะ
ครัวพรละไมค่ะ เป็นร้านแบบว่า เอ่อ หอยทอดกระทะร้อน มีราดหน้า เป็นแบบไฟแบบฟูๆกระทะร้อนๆนะคะใน
นี่มีราดหน้ากระทะร้อนรวมทะเล
นี่นี่อันนี้นะคะ เมื่อกี้คือแบบก่อนมาเสิร์ฟนี่คือแบบราดนี่แบบฟูฟูขึ้นมา
และ
อ่า กับอันนี้
หอยทอด
เอ่อหอยทอดใช่
อาหารคลีนคลีน
clean clean ขอราคาค่ะราคา
เอ่อประมาณร้อยร้อยห้าสิบ
อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่งกับอันเนี้ย
แต่ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเพราะว่ามันเป็นทะเล
จำไม่ได้เส้นเส้นใหญ่
เส้นเส้นเส้นใหญ่ทอดแล้วก็แบบมีปลาหมึก อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หมึกกรอบค่ะแม่
หมึกกรอบหมึกกรอบมีไก่ มีกุ้งนี่มีกุ้งนะคะแล้วก็แบบเออประมาณนี้อ๋อแล้วมีไข่ตรงกลางเป็นไข่แบบไข่ดาว อืม หอมหอมความแบบความกระทะร้อนน้ำมันจะแบบหนึบๆข้นๆกุ้งนะคะ
อร่อยเหมือนกันค่ะจะรสแบบ ไม่ได้รสข้นๆมากแต่ก็
หอม ไข่พริกไทยปะ อร่อยอยู่อร่อยอยู่ อันนี้คือมันเป็นหอยหอยนางรมนะคะ หอยนางรมทอด เป็นไงคะ
ความกรอบ
กรอบก็โอเคอร่อยดีนะคะ เป็นเมนูเริ่มต้นในการมาเยาวราชครั้งนี้ค่ะ อ่ะมาถึงร้านนี้นะคะ
นี่คือ บัวลอยชูจิตเจ๊อ้วนนะคะอยู่หน้าร้านทอง
นี่ตรงนี้
เส้งเฮงหลี
ก็คือเส้นเยาวราชเลย เดินมาก็จะเจอร้านนี้นะคะ
ไกลๆนิดนึงตรงวัดร้านทองเขียว
ชื่อร้านชูจิตเจอ้วนก็ขายอะไรบ้างคะพี่
บัวลอยงาดาค่ะ
บัวลอยงาดำและมีเต้าหวย แปะก๊วยเฉาก๊วยอันนี้นี่เมนูเมนู ก็ราคาก็ประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบประมาณนี้ แล้วแต่เมนู อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ร้านนี้ อันนี้สั่งอะไรคะ
ดู บัวลอยน้ำขิงธรรมดาค่ะ
อันนี้ก็จะสั่งเป็นรวมๆนะคะ มีแบบบัวลอย มีเต้าหวยปลาต้องโก
ร้อน
อืม เผ็ดดี เผ็ดดี ชื่นใจ เผ็ดเผ็ด เต้าหวยและปลาต้องโก
แมวแมวแมว
ตกใจหมดเลย
อ่ะ อันนี้คือบัวลอย จะเป็นลาวาไหมไปดูกันนะฮะ อื
อู้
ม ลาวาก็มา
ร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน โอเค คือไส้ไหลเป็นน้ำลาวาเลยนะคะ งาดำของเรา แล้วไส้หอมอร่อยมากนะคะ อร่อยค่ะ
ขอคำเดียวหมดนะคะ
อร่อยไหม อร่อย
อร่อยค่ะ
ก็มากินกันได้นะคะ ร้านชูจิต แต่เขาก็มีหลายร้านนะเนาะที่เป็นบัวลอย ก็ก็ลองเลือกเลือกดู
ใช่ แล้วแต่ว่าชอบร้านไหน
อ่า ช่วงนี้เขาก็เปิดทุกร้านแหละ ครบเลยนะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เยาวราชที่เดิมนะจ๊ะ ตอนนี้คือคนเยอะมาก ขนมเบื้องโบราณมีเค็มกับหวานนะคะ ชิ้นละ ห้าบาท ถึงห้าบาท แต่ว่านางซื้อชิ้นเดียว
บอกว่า
จะได้แบบไม่รู้สึกผิดเกินไป
กินชิ้นเดียวนะคะเพราะกลัวอ้วน
กลัวอ้วนไปอีก
เป็นมีกลิ่นมะพร้าวไส้เค็มค่ะบริการชอบกินไส้เค็ม
อันนี้สั่งไส้อะไรมาคะ ไส้เค็ม ไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ข้างในก็จะเป็นมะพร้าว
อ่า
กับกุ้งอะไรประมาณนี้นะคะกินแล้วนะ
อ่ะ ทำไมต้องกินเรียบร้อยด้วยอะคะ
อร่อย อร่อยจริง
ทำไมต้องเต้นคะ
อารมณ์ดีมีปัญหาไหม
<laughs> อ่ะ ไปต่อ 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 นี่อันนี้ร้านเด็ดในเยาวราชนะคะ คนต่อคิวนู่นนู่นเห็นไหมข้างหลังร้าน ชื่อร้านว่า
สั่งแล้วนะ
น้องกายน้องก้าวปลาหมึกย่างเยาวราช โอ้โห นี่ ดูความปิ้ง เป็นร้อยร้อยไม้ ทุกส่วนของปลาหมึก
รีวิวการสั่ง
รีวิวการสั่งร้านน้องก้าวน้องกายปลาหมึกย่างหน่อยจ้ะ
คนเยอะมากเขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ว่าเราก็จะสู้
ก็คือเหมือนเขาจะมีโต๊ะรับออเดอร์ ว่าเราจะสั่งอะไรบ้าง แล้วจ่ายเงินชำระเงินเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่แต่ว่าต้องรอเท่าไหร่
ชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่งจ้า เพราะว่านี่
เพื่อของกิน
อันนี้คือคิวของร้านปลาหมึกย่างหมดเลย ก็คือต้องไปสั่งตรงนู้นเพื่อแล้วจ่ายเงินรอกลับมารับหนึ่งชั่วโมงครึ่ง <laughs> สู้ไหมคะ
สู้ๆ
<laughs> ตอนนี้คือสองทุ่มมารับสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ ถูกต้อง
<laughs> โคตรนาน อ่ะมาร้านต่อไปนี่ ป้าจินหอยแครงเยาวราชนะคะ อยู่ในซอยฝั่งตรงข้าม คือมีแค่หอยแครงกับหอยแมงภู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลวกกันสดๆตรงนี้เลย มาแล้วจ้าวันนี้เราสั่งหอยแครงจานหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ หอยแมลงภู่อันนี้คือมีผู้ช่วยในการเปิดแฟลช <laughs> ก็อย่างนี้ก็คือจานละหนึ่งร้อยบาท ร้านหอยป้าจินนะคะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มที่เราจะต้องกินกับเขา
นี่กุ้ง
คือมันจะแบบมีความแบบเลือดเลือดฉ่ำ
มันไม่โฟกัสโฟกัสสิจ๊ะ
ๆมันต้องติดเท้า มีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มเผ็ด
เนื่องจากฉันชอบกินเผ็ดนะคะ
อ่ามา อืม น้ำจิ้มเผ็ดแบบเผ็ดจริง จี๊ดจริง เนื้อหอยแครงก็คือแบบฉ่ำเนาะ มีความฉ่ำหอยแมงภู่อ่านี่ดูใกล้ๆทุกคน
น้องหอยแมงภู่นะ ไม่รอแล้วนะ
ตัวใหญ่อยู่ ไม่ใหญ่มากก็กลางๆกลางๆเออ อืม น้ำจิ้มหวานจะมีความถั่ว
อ้าวกินถั่วไม่ได้
ไม่เป็นไรกินได้ โอเคไปเดี๋ยวไปกินต่อค่ะร้านนี้ อย่าลืมมานะคะ ร้านป้าจิน อะไรนะ หอยแครงลวก
ป้าจินหอยแครงลวก
ป้าจินหอยแครงลวกเยาวราช
หลังจากที่เราเหนื่อยกันมานะคะ
หลังจากที่เราเดินตะลุยข้างนอกกันมา
เมื่อยมากเลยค่ะก็มาเจอร้านหนึ่งชื่อว่าโฮ
เป็นร้านแบบคาเฟ่ มีอาหารคาวอาหารหวาน เป็นแบบห้องแอร์
ถึงกระนั้นเราก็คิดว่ากินอาหารหวานซะหน่อยแต่พอเราเจออาหารคาวเราก็
คือ
ก็น่าจะลองนิดนึง
คือจะบอกว่าสลับไปสลับมามาก คาวหวาน คาวหวาน ไม่มี
คาวหวานขม
ไม่มี step ใดๆ
ถูกต้องผสมกันมาหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็มาจบที่เมื่อกี้คาวแล้วหวาน คาวหวาน วันนี้มาจบมาคาวอีกแล้ว
แล้วก็คาว ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงนะคะ
อันนี้คือเมนูอะไรนะคะ
ก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงเป็น
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
snack ของเรา
snack ซึ่งร้านนี้ก็คือมานั่งพักใจได้
พักใจ
ก็คือเมื่อกี้เราสั่งชา นู่นนี่นั่นแบบขนม ไอติม ไอติมก็มี
ไอติมก็มาชาก็มีเค้กก็มา
อ่า แต่ว่า พี่พี่เขากำลังชงชาให้เรานะคะ นี่
เดี๋ยวสองนาทีค่อย
ทำไมต้องใส่ตรง ทำไมต้องใส่ข้างล่างด้วยอะคะ
เขาเขาเป็นการล้างกาค่ะ
อ๋อ ล้างกา
ค่ะตรงก่อนทานก็คือ
คือต้องเทก่อนรอบนึง
ใช่ค่ะใช่ใช่เทออกก่อนรอบ
เหมือนแบบวอร์ม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ถ้ากินชาต้องกินยังไงอ่ะ ต้องกินอย่างนี้ป่ะ
ก็เทปกติ
แบบเปาวุ้นจิ้นอย่างนี้ป่ะ
พอวุ้นจิ้นก็มา เป็นร้านสเต็ปจีนๆ เป็นแบบชา
ปกติเขาจะกินสิ่งนี้กับขนมเนาะเขามีเซตที่ขายคู่ขนมด้วย
ขนม เออเขามีเซ็ตขนม แต่ว่าเรา
เนื่องจากกินเยอะมากเลยก็ชาอย่างเดียวก็พอ
ใช่ ซึ่งหลังจากร้านนี้เรายังมีปลาหมึกที่เราสั่งทิ้งไว้เมื่อกี้ยังไม่ได้กินจ้า
ใช่
ซึ่งเราก็ต้องแบบ เออเบรกนิดนึง ซึ่งเบรกได้ไหม
ไม่ได้
อร่อยไหมสรุป
อร่อยดีค่ะก็หอมหมูแดง
อ่าหมูแดงเป็นหมูแดง
ใช้เป็นอาหารเบาๆเป็น snack
เมนูที่สองมาแล้วนะคะ
กินชาแล้วนะ
อันนี้คือซาลาเปาไส้ครีมทอด อ่า ประมาณนี้
อ่า
ก็คือไม่ใช่ลาวา เป็นครีมนะคะ เป็นซาลาเปาทอด
ซาลาเปาไส้ครีมทอดนะ
เฮ้ย กลิ่นได้ กลิ่นได้ กลิ่นดูแบบครีม
ซาลาเปาตีเล็กหรือเปล่า
<laughs> แอบโปรโมทให้เพื่อนซาลาเปาตีเล็กค่ะ อุ้ยคือนุ่ม อันแรกคือนุ่ม เอ้ยแต่มาข้างนอกคือกรอบนิดๆ เพราะว่าเขาทอดใช่ไหมล่ะ ร้อน <laughs> เพลินๆนะ แต่ว่าที่ว่าเรามันดีเพราะว่าชาเขาก็จะขมๆ มันน่าจะตัดกันได้ดีหน่อย หวานขมอะไรเงี้ย
ตัดเลี่ยน
อืม ขนมหวานเป็นไอติม
น้ำเต้าหู้
ไอติมกะทิ ไอติมเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ แล้วอันนี้น้ำเต้าหู้งาดำ
อร่อย
ยัง
เน้นในเรื่องของความร่วนของเนื้อสัมผัสนะคะแล้วก็ไม่มันมาก
อืม อ่า
อ่ะสดชื่นหน่อย
เฮ้ยแต่หอมงาดำดีอ่ะ ชอบ อร่อยเนาะ
ความหวานก็คือไม่ได้หวานมาก
อืม ไม่หวานมาก อ่ะ บิลมานะคะทั้งหมดที่เรากิน
กินเวลาร้อนๆ
ไอติมก๋วยเตี๋ยวหลอดซาลาเปา แล้วก็ชา สามร้อยเก้าบาท ประมาณนี้เดี๋ยวกินจากตรงนี้เสร็จเราก็จะไปรับปลาหมึกที่สั่งไว้เมื่อชั่วโมงที่แล้ว ผ่านไปกี่ชั่วโมงคะอันนี้ถึงได้ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง
เขาบอกชั่วโมงครึ่งแต่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็ได้แล้ว
อืมประมาณชั่วโมงนี้เราก็สั่งมีหนวดกับปากปลาหมึกนะคะ
อ่าซึ่งราดน้ำจิ้มมาแบบดูพริกสิจ๊ะ
ปาก ราดพริกมาเหมือนยกส่วนนะคะ
เออ
อร่อยไหม
ยัง <laughs> ก็แบบกรึบๆ แต่น้ำจิ้มเขาก็แบบ
เผ็ดปะ
นิดนึง เป็นแซ่บๆอ่ะ น้ำจิ้มแบบอร่อยเนาะ
ความเป็นหนวดอะเนื้อมันจะแน่นกว่า
อืม
แต่ละส่วนปลาหมึกก็จะมี texture คนละแบบ
ยาวอร่อยดีนะคะ เพื่อนๆมาก็มาแวะกันได้ร้านนี้นะคะ ก็เป็นปลาหมึกย่างเจ้าดังแห่งเยาวราชของเรา
ดังเหรอ
ไม่รู้ดังหรือเปล่า แต่คนเยอะ จบคลิปเยาวราช
ครั้งหน้าจะพาหนูไปไหนอีก
ยังไม่รู้เลยค่ะ
อยากให้พวกเรากินที่ไหนคะ
เออ อยากให้พวกเราพาไปที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างได้นะคะ บอกกันได้
เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
ทำไมคะ
เพราะเรามีเทสในการกิน
<laughs> ใช่เหรอก็
จริงๆไม่อร่อยเราก็กินบ้างบางครั้งเวลาไม่มีเงิน
<laughs> ตอนนี้มีเงินไหม
ไม่มี
ก็ยังไม่มี
แพ้
เผ็ดไหนบอกไม่เผ็ดอ่ะ
พูดเล่น เสร็จแล้ว
โกหกนี่หว่า
แต่
โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเสียบ subscribe ติดตาม
อะไรนะเสียบตะไคร้
เอาใหม่
ใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง I GO On พวกเราช่องของพิมพ์ด้วยนะคะ
พวกเรา
อันนี้เป็นแขกรับเชิญโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า